ครับผมสวัสดีครับนานาทุกๆท่านนะครับ ก็วันนี้นะครับ วันนี้ก็ มีงานนะครับ มีงานอันนี้ นะครับ เป็นงานที่ลูกค้าสั่งไว้นะครับ สั่งทำไว้อ่าเป็นลูกค้าลูกค้าเก่าครับ ลูกค้าต่อเนื่องเนาะเขาสั่งไว้เอาไป ลำนี้สั่งเป็นกระบอก ที่สามนะครับ กระบอกที่สาม นะครับ แต่บังเอิญลูกค้าบอก ได้มือสอดไปแล้วอันนึง นะก็เราก็สั่งมือสอดแต่เปลี่ยนใจครับเปลี่ยนใจเอาจะเอาเป็นกำคอก็เลยต้องขึ้นมา ก็เท่ากับว่า ลำนี้หลุดจองนะครับนะลูกค้าสั่งไว้เป็นไม้ประดู่นะครับ ไม้ประดู่ก็ทำตามสเปคลูกค้าเลยนะครับ ลูกค้าสั่งยังไงก็ได้อย่างนั้นนะครับประดู่ทั้งลำนะครับ ก็เอารางเม็ดสามสิบชักเจ็ดสิบห้าเนาะอันนี้ก็เป็นประดู่ นะครับ ก็เพิ่งขัดเสร็จ นะครับ ก็ยัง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 เป็นงานขัดหยาบอยู่นะครับนะ อันนี้เป็นมือสอดประดู่นะครับประดู่ทั้งลำ นะ ไม้ก็จะมีลายอยู่ประมาณนี้ครับนะสีอาจจะไม่แดงไม่นั่นเท่าไหร่นะเป็นประดู่ส้มนะครับเป็นประดู่ส้ม นะครับ ก็ที่ ใส่ท่อใส่สายนะครับ ใส่ยางเตรียมไว้เนี่ย คือผมจะ มา test นะครับ เอามา test นะครับ เอามา test ยิงเป้าให้นานาได้ ชมกันนะครับ ก็ไม่รู้จะทำคลิปอะไรเนาะ ผมจะยิงนะครับ ก็ผมจะยิงทั้งหมด สามชุดนะครับ ต่อเนื่องนะครับ ยิงสามชุดต่อเนื่องเนาะ ก็ที่ที่ ลูกดอกที่ติดอยู่กับตัวปืนเนี่ยหนึ่งชุดละ แล้วก็ อีกสองชุดนะครับ นะ อีกสองชุด นะครับ ก็คือยิงเสร็จแล้วก็ใส่เปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนแล้วก็ยิงเปลี่ยนแล้วก็ยิงนะครับ เดี๋ยวผมจะยิงสามชุดนะครับ นะเป้าเดิมเป้าเดียวนะครับ ก็เดี๋ยว ผมจะพา นานาไปดูดูเป้ากันก่อนนะ เดี๋ยวผมกลับกล้องนิดนึง อ่ะครับผมกลับกล้องมาแล้ว เนี่ยเดี๋ยวผมจะยิงสามชุดนะครับนะชุดที่อยู่ใน อ่าในรางเนี่ยหนึ่งลูกแล้วก็ข้างนอกอีกสองลูกเดี๋ยวใส่สลับกันเลย นะ ก็งานตัวนี้ก็มาจากไม้แผ่นนี้ครับ นะเป็นไม้เก่า ดูพื้นพื้นนะเดิมๆยังไม่ได้เปิดผิวก็ยังจะไม่ค่อยเห็นลายชัดเท่าไหร่ แต่พอเราผ่าเราอะไรก็ขัดก็ประมาณนี้ เนาะ ยังไม่ได้เคลือบเงานะครับตัวนี้ นะก็เป้าที่ผมจะยิงก็ นู่นเลยครับ นะ เดี๋ยวซูมให้ดูหน่อย กระป๋องเป๊ปซี่ครับนะระยะที่ผมวัดไว้นะครับ นะจากหน้าโต๊ะนี่ครับตรงท่อนี่ครับนะตรงท่อเนี่ยจุดที่ผมจะยืน ตรงเนี้ยผมวัดไว้ อ่าสิบเมตร นะครับ นี่ป่ากล้วยเหมือนเดิมครับ เนี่ยตอนนี้กล้วยทึบหมดแล้วครับนะ ฝนตกบ่อย นี่ครับ ก็เป้าจะเป็น นะครับกระป๋องน้ำอัดลมนะครับเป๊ปซี่ นะแล้วก็เดี๋ยวผม ตั้งกล้องตัวเล็กไว้นะจะได้เห็นภาพที่มัน จังหวะที่ลูกดอกมัน เข้าเป้านะ ก็เดี๋ยวผมเปิดเซตไว้ นะตัวนี้เดี๋ยวค่อยมาตัดต่อนะครับจังหวะที่มันเข้าเดี๋ยวเพราะว่าเดี๋ยวเอามารวมกันเดี๋ยวมันจะคลิปมันจะยาว ไปเดี๋ยวเราไปยิงกันเลยดีกว่า อ่ะ เปิดกล้องนะครับ เอาละครับก็ตัวนี้ก็ พร้อมนะครับเดี๋ยวเราจะมาเริ่มยิงกันเนาะจะยิงกันสามลูกนะครับยิงกันสามชุดนะเดี๋ยวผมจะขึ้นยาง แล้วก็เริ่มยิง นะจะยิงกันต่อเนื่องนะครับแล้วก็ยิงอีกสองลูก นะครับ ทั้งหมดสามลูกนะครับ ทั้งหมดสามลูกนู่นเลยครับเป้า นะ ในส่วนของ ยางนะครับนะเพิ่มเติมในส่วนของยางคือ ปีกตัวนี้นะครับปีกตัวนี้คือเป็น ปีกสี่สิบห้านะครับผมใช้ยางสิบสี่มิลนะครับสิบสี่มิลตัวนี้เป็นยางนอกนะสิบสี่มิลตัด สิบเจ็ดนะครับตัดสิบเจ็ดนะครับระยะชักเจ็ดสิบห้า นะเดี๋ยวเรามาดูกัน เริ่มเลยนะครับ ลูกแรกนะครับ อ่ะเดี๋ยว ต่อเนื่องเลยนะครับต่อเนื่องเลย ในส่วนของลูกดอกนะครับส่วนของลูกดอกกับสาย พี อี นะครับที่ผมใช้อยู่ก็ลูกดอกสามสิบห้าเซนนะครับ ลูกดอกสามสิบห้าเซนสาย พี อี ก็ร้อยปอนด์นะครับร้อยปอนด์ อ่ะลูกที่สองนะครับลูกที่สอง ฟังเสียงนะครับฟังเสียงยาง ฟังเสียงยางฟังเสียง ลูกดอกเข้ากระทำนะครับ ลูกที่สามนะครับลูกที่สาม นะครับลูกที่สามนะครับลูกสุดท้าย โอเคครับ ร้อนแล้วด้วย สามลูกนะครับยิงครบ หมดแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวไปไปดูผลงานกันดีกว่า ผมมีกล้องตัวเล็ก นะครับติด อ่าเปิดเปิดทำงานไว้อยู่ ดูตอน ลูกดอกมันเข้าเป้านะครับ เดี๋ยวมาดูกันนี่ครับ นะกล้องก็ น่าจะทำงานแหละเดี๋ยวผมดูก่อน อ่ะกล้องทำงาน เห็นไหมเนาะ อ่ะนี่นะครับ นะ ลูก ไม่รู้อันไหนลูกหนึ่งลูกสองอันนี้น่าจะลูกที่สองครับนะอันนี้สายแปดสิบถ้าผมจำไม่ผิดอันนี้ลูกที่สอง นะ อันอันนี้ ไม่รู้ลูกแรกหรือลูกที่สองลูกแรกหรือลูกสุดท้ายนะสองอันนี้ ไม่รู้อันไหนอันแรกอันสุดท้ายแหละนะ ก็ลูกก็ คือผมเล็งกลางนะครับเล็งกลาง ก็โดนกลางแหละนะแต่ทีนี้ไอ้ไอ้ระยะสูงต่ำเนี่ย บางที มือไม่นิ่งเนาะ แต่ก็ถือว่าเข้าเป้านะทั้งสามลูก นะอันนี้ ผมจะบอกว่าการเล็งการซ้อมแบบเนี้ยคือ อย่างนี้นะครับถ้า เป้าเราลักษณะแบบนี้นะสำหรับตัวผมเองเขาเรียกว่า เป้าลอยตัว นะครับ เหมือนเรายิงยิงอะไรยิงนกยิงกระรอกยิงหนูนะครับอย่างเงี้ย วิธีการเล็งคือผมเล็งตรง เล็งตรงนะครับเล็งระนาบกับรางไปเลยนะครับเงียงหลังผ่านปลายรางนะครับวิธีการเล็งรางเนาะ ส่วน ส่วน วิธีการยิงปลานะครับยิงปลา ถ้าปลาน็อกนะครับถ้าปลาน็อก ก็จะลอยผิวน้ำเหมือนเหมือนกันครับเราก็สามารถเล็งตรงตัวได้ นะ ลักษณะเดียวกับการยิงเป้าลอยตัวแบบแบบที่ผมซ้อมยิงแบบนี้ นะครับแต่ถ้าเป้าที่มีระดับความลึกเช่นบางทีปลามา ลึกจากผิวน้ำประมาณศอกนึงอะไรเงี้ยเราก็ ลด ลดปลายปืนลงมานะครับ เล็งลักษณะเดิมนะครับเล็ง วิธีการเล็งก็แล้วแต่แล้วแต่บุคคลนะครับถนัดเล็งแบบไหนเนาะแต่การชี้เป้านะครับการชี้เป้าก็ ให้ลดจาก ระดับของเป้าหมายลงมานะถ้ายิงปลาในน้ำลึกนะครับเอาระยะที่เรามองเห็นนะเห็นเงาเงา นะหรือจะเห็นแบบชัดบ้างไม่ชัดบ้างนะเราก็ลดลงมาจากคืบนึงคืบกว่าสองคืบแล้วแต่ความลึกนะครับ นะอันนี้ไปทำความเข้าใจกัน ก็ เดี๋ยวในส่วนคลิปนี้นะครับคลิปนี้ก็ เดี๋ยวผมไปเพิ่มเติมที่โต๊ะทำงานก่อนเนาะ เดี๋ยวตัวนี้อ่ะปิดก่อน ปึ๊บ โอเคครับเดี๋ยว เดี๋ยวผมจะ ค่อยมาเก็บลูกดอกนะแล้วปั่นสาย นะครับก็ เดี๋ยวมาสรุปกันดีกว่าเนาะก็ผลงานที่ ยิงไปแล้วนะครับสามลูกสามชุดต่อเนื่องนะครับก็นี่เลย นะ แม่นไม่แม่น ตรงไม่ตรงก็ พิจารณาเอาจากคลิปนะครับ ถ้าใครสนใจสั่งงานนะครับก็สั่งได้เนาะ สั่งได้ อันนี้อันนี้ผมวาดไว้นะทำท่าไว้ก่อนนะไม่รู้ทรงอะไรแหละนะก็คล้ายๆมือสอดแต่ท้ายก็จะเป็นท้ายอะไรอะ อะไรอะ เอ่อคล้ายๆพวกปูพับท้ายอะไรไม่รู้ผมก็มั่วๆไปงั้นนะครับนะเรื่อยๆนะในส่วนของงานตัวอื่น นะครับก็มีอยู่ นะครับกำคอท้ายแก๊ปกำคออะไรเงี้ยรางนะครับยกยิง นะในส่วนกำคอจะเยอะหน่อยเพราะว่าผมก็ถนัดกำคอ นะครับไอตัวเมื่อกี้นะครับไอตัวเมื่อกี้ก็ดูเอา นะผมก็มั่วๆไปงั้นเนี่ยนะ ก็ลองดูครับเดี๋ยวตัวนี้ลองดูก่อนว่ามันจะ <laughs> เป็นชิ้นเป็นอันหรือเปล่า เนาะ ก็ใครสนใจสั่งงานก็ ทักทายกันเข้ามานะครับมาถามราคาแอบถาม เคล็ดลับอะไรก็แล้วแต่เนาะ ในส่วนตัวนี้คือจะมีของลูกค้าบางส่วนแล้วก็ผมจะทำเป็นสต็อก นะครับ ในบ้านก็มีนะครับ นี่ก็ สิบไหมไม่สิบ แปดเก้าอ่ะอันนั้นก็สิบสิบเอ็ดประมาณนั้นอ่ะ แล้วก็มีชุดราง นะครับอันนี้อันนี้เป็นรางร้อยสามสิบหมดเลยนะครับร้อยสามสิบร้อยสามห้านะไม่มียังไม่มีรางยาวเพราะไม้มาจำกัด เนาะก็สำหรับคลิปนี้นะครับคลิปนี้ก็ ขอฝากไว้เพียงเท่านี้เนาะขอบคุณนะครับขอบคุณนะนะ นะครับนาๆหลายๆท่านเลย นะที่เข้ามากดติดตามบางทีผมทำคลิปมั่งไม่ทำมั่งหายไปนานๆอะไรเงี้ยบางท่านก็ยังพอเจอคลิปใหม่ๆที่ผมขึ้นไปก็บางท่านก็ยังเข้ามากดรับชมนะ แล้วก็ท่านที่เข้ามากดติดตามอยู่เรื่อยๆเนาะขอบคุณ นะครับ ก็ขอบคุณลูกค้าด้วยนะครับอย่างยิ่งเลย นะอุดหนุนงานผมเนาะทำให้ผมมีรายได้เนาะ ก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะการซ้อมยิงเป้านะ กับ ลูกดอกสามชุดนะก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้เนาะ ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่เจอกันใหม่ใน คลิปต่อไปเนาะก็ไม่รู้แหละว่าจะเป็นอะไร เนาะยังไม่รู้เลยว่าจะทำคอนเทนต์อะไร ก็เดี๋ยวฝากผลงานไว้เพียงเท่านี้แล้วกันเนาะ ก็หลังจากนี้ก็ขอกราบคำว่าขอบคุณนะครับแล้วก็สวัสดีทุกๆท่านนะครับออกหากินก็ ออกล่าหากินก็ขอให้มันหมานนะครับ ครับผมสวัสดีครับ